ยายเรามาเราไปวัดมาเนี่ยนะมันยาย สวัสดีนะยาย ยายสวัสดีแฟนคลับนะ
คือบอ
คือ
ซื้อมาหันนี่เอาหนูคือหนูคิดไว้ว่าหนูจะกลับบ้านใช่ไหมแล้วหนูไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเยอะ
เออ เออ
แล้วทีนี้มันแบบมันมีแต่เสื้อสั้นๆเหมือนเสื้อครอปเสื้ออะไรอะนะ
เออ
หนูบันนี้ก็เลยให้อีหลาลงไปซื้อ
ใครเป็นคนเลือกเนี่ย
อีหลา
โอ้
อีหลาอีพิมพ์ ตุ้มนี่เลย บังคับกันใส่อันเสียคือ
บอก
ว่าอยู่เป็นธีม
กันไหม
เออ
ขาวกันไหม
ต่อไปจะเป็นของยายแตนนะเนี่ย เนี่ย ใส่ครั้งเดียวก็จะเป็นของยายเลย
เราไปแต่งห้องมันไหมล่ะ ห้องเธอเสียมาเอาของไปแต่ง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ให้ไปติด
วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นักงานอวยพรให้แฟนคลับยายแตนใจเกินแสนหน่อย
ป๊าดเอาเลยเหรอเอาก่อนเลยเหรอ
เอาเลย เอาก่อนเลยอ่ะ เอาก่อนเลย
ขอบคุณที่ติดตามเพจ
อ่า
ยายแตนใจเกินแสนนี่กี่ปีแล้วอุ้ยหน้าสดมากค่ะเพิ่งเช็ดหน้ากำลังจะแต่งหน้า
กี่ปีเนาะ กี่ปีเนาะ
สวยมากอันเสื้อมันตัวใหญ่มันมีแต่ไซส์นี้
ไม่รู้อะ น่าจะเป็น2 ปีแล้วมั้ง
แต่ว่าเขาทำดีดี
2-3 ปีนี่แหละแม่ว่าเนาะเหมียวเนาะ ของแม่เพจแม่เพิ่งเปิด
ไม่แต่จะไปแต่งที่นู่นก็กลัวเหงานะ
3 ปี อืม เดี๋ยวจะตามไปไม่ต้องกลัวหรอก
3 ปีก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามให้กำลังใจแม่นะคะเพจพี่แตนใจเกินแสนอันเฮ็ดมาตั้งแต่อัน กับว่าขั้นนี้มีเพจพ่อยล่ะเนาะเฮ็ดมาก่อน
บอกแต่เฮ็ดตะกอนบักพริกปูนเฮ็ดก้อนสิได้เฮียนบ้านหลังนั้นเออ
ตะปลูกผักปลูกหยังอีกก็ติดตามมันตะพุ่นจะมาฮอดตอนนี้ก็
3-4 ปี
เลี้ยงหลานจังซี่เนาะค่ะก็ ผ่านไปอีกปีแล้วค่ะแป๊บๆสิ้นปีแล้ว
อืม
ก็ขอให้ ปี ใหม่ที่จะถึงนี้ขอให้แฟนเพจ
อืม
ลูกเพจ ของแม่แตนมี สุขภาพแข็งแรงเลยจ้าการเงินการ
อืมอืม
งานมั่นคงมีหัวใจที่แข็งแรง
อืม จ้า อ่า
ที่สำคัญ อันใดที่มันผิดพลาดไปว่าสิเป็นคำพูดกิริยาวาจาท่าทางอันไหนที่ไม่ถูกต้องที่ผ่านมาทั้งปีอะไรเงี้ยก็จะแบบจะ ขอโทษขออภัยกับ พี่ๆแม่ๆลูกเพจคุณยายทุกท่านด้วย อันของเพจเจ้าเด้
อืมอืมโอเคก่อนคนมันกับ
ให้ทางเทียมมีแต่แบบว่าเว้าแบบว่ามวนสิ
อืม เออก็มีหลายอารมณ์เนาะอืม
ก็ขอโทษให้อภัยกันเนาะมันก็เริ่มต้นใหม่ถ้าหนาเหลืองอีหลีขอโทษ
มีขึ้นมีลง เออ
บ่
คอยวะ
โทรศัพท์นี่
เอาใส่เปิดใส่
มันกดตรงนี้
เอาบ่
นี่
เออเนาะ เฮ้ยเนาะ โอ้โหเห็นเหมือนเลย
หน้าแลว่าซั่นมานี่
อืมอืมมีแฟลชมีอะไรหน่อยเนาะ
ค่ะขอบคุณที่เขามาเบิงจริงๆมันก็อยากสิบอกว่ามันก็เกิดรายได้ล่ะจริงๆแล้วได้รายได้คันบ่มีผู้เบิงมันก็บ่ได้เงินนี่แม่
อืม แมนไปตัวเพิ่นบ่ได้ดอก
แต่ว่าสิบอกว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเนี่ยล่ะ อยู่น้ำรถไถบ่แล้ว
<laughs>
ใครใครใคร
โอ้โอ้โอ้เหรอลูกโอ้นี่กับพ่อนี่
ใคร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 พูดหน่อยสิ
ให้พี่จุนเอาของยายเอาของพ่อกับของแม่มา ของยายนั่นน่ะ
ไปเคาะประตูมูเทิร์นแปดเทียแล้ว อันนั้นฉันเอาข้าวกล่องไปไว้เผื่อว่าเด็กๆ
เอฟ พูดว่าเอฟเสื้อแอลดีหน่อย
อยู่ ตู้เย็น ข้าวกล่อง เผื่อว่า
ก็คนเฮาก็จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเออ
สวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆค่ะมีความสุขจ้า
นะอันนั้นพี่สาวแม่อีกเด้นั่นพรผู้นั้นผู้หนึ่งอันนี้ก็ส่งอันซอยอุดหนุนแม่ตะใดมาเนี่ย
อืม
สวยเหลือจุนเจือกันจนว่ามาฮอดมื้อนี้
แม น มันก็
ไปแป๊บผ่านไปอีกแล้ว
ใช่ แป๊บเดียว
ผ่านไป ผมก็คิดว่าอายุสิหลายขึ้นอีกได้บาทนี่เนาะ คนเฮาก็สู้ไปพี่น้องปีใหม่ปีเก่าสู้คือเก่าหาเงินหาคำให้มันได้หลายๆไผก็ได้อยู่ดีมีแห้งแม่ฤดีเอ้ย
มันก็ แมนไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังก็ให้มันได้เขาหลายๆไปเฮ็ดไร่เฮ็ด
จ้า
อิหยังก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันก็
ให้เป็นราคาดีๆมีแต่
หลายแมนปลูกผักปลูกหยังก็ขายงามจั่งซี้แหมจ้ะ เท่านั้นตัวเนาะ
จ้าเท่านั้นล่ะ
จริงๆอ่ะไม่ต้องเครียดค่ะคน เฮาสิอายุยืนก็คือเฮาบ่ต้องเครียด
อันนี้ก็บัดนี้ก็มื้อนี้มาส่งท้ายปีเก่ากับลูกเด้แต่ว่าลูกเขยอยู่ร้อยเอ็ดอยู่สิได้พ้อกันมื้อใดเฮากับลูกเขย
แม่น มื้ออื่นก็น่าสิกลับพ้อกันเนี่ยล่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันลูกเต้าเขา บัดนี้ มื้อนี้ก็สิอยู่กับลูกสาวก่อน
บ่มื้อนี้บอกเคยบอกเพิ่นไว้แล้วว่าอั่น
มาส่งท้าย
อยากให้ลูกมาไหว้พระธาตุจั่งซี้นะ เพราะว่าอั่นมื้อนี้ก็อยู่ลานศรีสัตนคราชพอดี
มื้อนี้สิหอมแก้มส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้ปีใหม่ก็ให้แต่ขอแต่สิ่งดีๆให้ร่ำให้รวย
อ่า อืม
ให้คนฮักคนหลงคือเก่านี่ล่ะฮักหอมกันฮักอยู่นำกันไปเอาผู้ละ200ก็พอละอายุเอาหอมกัน
อืม
หอมแทนละเด้อพี่น้องหอมหอม
ติดตามจนแม่แม่ ขอบคุณค่ะ
หอมแก้ม
อาจีก็อยู่น้ำไอายพุ่นล่ะ
หอม อาจสิก็อยู่นำอ้ายก็สิพ้อกันมื้ออื่น มื้ออื่นก็จั่งสิพ้อลูกเขย
ใช่แกเล่นร้อยเอ็ดแล้วแกก็จะกลับว่าจะกลับบ้านมือไกลคือกันนั่นก็ได้
แม่น
ไกลอยู่ไกลแล้วมันยาก มันเดินทางยากค่ะบ่ได้ไปบ่ได้มาหากัน พี่น้องอยากเห็นโมเมนต์ดีๆก็จังเบิ่งเด้อมันพอกันพุ่นล่ะ
ป้าเหมียวไม่มัดผม